รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสท on TV ในสัปดาห์นี้ค่ะนันพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดระยองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็มีกิจกรรม water sport ที่น่าสนใจอย่างมากมาย และหนึ่งกิจกรรมนั้นนะคะก็คือ kitesurf นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลงลึกการเรียน kitesurf กันค่ะ และที่สำคัญนะไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้นันมากับช่างภาพนักเขียนค่ะ นั่นก็คือพี่เอเชษฐานุ้ยเล็กนั่นเองค่ะ เรื่องราวการเรียน water sport ในครั้งนี้เนี่ยจะน่าสนใจแค่ไหนติดตามรับชมไปพร้อม ๆ กันค่ะ พี่เอเริ่มที่จะเข้ามาสนใจกีฬา water sport ตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ตั้งแต่ผมทำงานเกี่ยวกับทะเลเป็นทำงานเป็นพนักงานอยู่เกาะมันนอก
อืม
นะฮะก็จะเห็นทะเลอยู่รอบรอบตัวเรา
อ๋อ
วันหนึ่งก็มีคนออกไป
ค่ะ
skin diving วันหนึ่งก็มีนักเรียนมาสอบสกูบ้ามันก็น่าสนใจแฮะเราอยู่ตรงนี้มานานด้วยเราก็เห็นก็เริ่มชอบ
อืม ค่ะ
นะฮะ
จนกระทั่งวันหนึ่งได้มาเป็นนักเขียนอสททำคอลัมน์ขับรถเที่ยว
ครับ
ค่ะก็ยังเห็นกิจกรรมทางทะเลที่พี่เอก็เขียนลงไปอยู่เป็นประจำใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้ค่ะนั้นก็อยู่กับคุณครูตุ๋มนะคะที่แหลมสน Kite Surf School นั่นเองค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงจุดเริ่มต้นของโรงเรียนสอน kitesurf แห่งนี้ก่อนค่ะมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ก็เริ่มจากแค่คนไม่กี่คนน่ะนะคะ
ค่ะ
ที่แบบว่ามาหัดเล่นกีฬาตัวนี้ก่อน สมัยนั้นยังไม่ค่อยมีครูสอน เราก็หัดเล่นฝึกกันเองอย่างเงี้ยนะคะ พอมาเจอตรงเนี้ยคือเป็นที่ที่โล่งหน่อย แล้วก็ลมเข้าได้ดีมาก เราก็ เล่นตรงเนี้ยได้ แล้วก็เลยแบบว่าคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไง ถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วตรงนี้มันโอเคมัน work นะ เราน่าจะ เผยแพร่ให้คนอื่นเขาได้มาเล่นตัวนี้บ้าง
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าเปิดเป็นโรงเรียน
ตอนนี้ค่ะนันก็อยู่กับคุณครูชิดแล้วค่ะ ซึ่งคุณครูชิดนะคะ จะเป็นคนที่สอน kitesurf ของเราในวันนี้ค่ะ คุณครูสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เริ่มต้นการเรียนค่ะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมารู้จักอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะคุณครู
ครับอุปกรณ์ก็มีอันนี้จะเป็นตัว kitesurf นะครับ
ค่ะ
คือถ้าเราเรียกกันง่ายๆแบบภาษา บ้านเราก็คือเรียกว่าว่าวแล้วก็อุปกรณ์ขั้นต่อไปก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นบอร์ดเอาไว้สำหรับ surf บนผิวน้ำนะครับเวลาเราที่จะ วิ่งนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น harness นะครับตัวนี้ขาดไม่ได้เวลาเราจะเล่น kitesurf เราก็ต้องใส่ น้องแนนลองใส่ดูนะครับอุปกรณ์ต่อไปก็คือตัวนี้จะเป็นบาร์นะครับ
อ๋อ ค่ะ
บาร์ตัวนี้มันก็จะมีเชือก4สาย เพื่อจะไป ผูกกับตัวว่าว
ค่ะ
นะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็คือตัวนี้ที่เรียกว่าปั๊มหรือสูบ
ค่ะ
นะเอาไว้ที่จะสูบว่าวพอสูบแล้วก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ
เรารู้ถึงอุปกรณ์ที่จำเป็นในการเรียน kitesurf แล้วค่ะ ต่อไปสิ่งที่เราต้องรู้คืออะไรคะคุณครู
เรื่อง basic ทิศทางลมนะครับ
ค่ะ อืม
นักเรียนใหม่นะครับคือจะแนะนำเวลาว่าวขึ้นสู่บนอากาศการ control ว่าวก็ จะอยู่ประมาณ 11 โมงและบ่ายโมงนะครับดูหลักๆให้ดีก็คือ 12 นาฬิกาคือตรงศีรษะเรานะครับเวลาเราจะเล่นนะครับ ช่วงนี้นักเรียนใหม่ๆถ้าเรียนคือ power จะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ
อืม
แต่ถ้าลงมาอีกนิดหน้าว่าวจะรับลม ก็จะกึ่งเป็น power zone
ค่ะ
เพราะว่านักเรียนใหม่ๆไม่ควรจะลงต่ำ คือ
อืม
เล่นประมาณอยู่ บ่ายโมง 11 โมงก่อน
ค่ะ
นะครับ พอรู้หลัก การควบคุมว่าวได้ตอนนี้เราสามารถที่จะ เล่นลงต่ำมาได้บ่าย 2 บ่าย 3หรือไม่มาทางซ้ายมือ
อืม
11 โมง 10 โมงได้ครับ
ทฤษฎีแรกที่เราต้องรู้ก็คือเรื่องของทิศทางลมที่เราต้องบังคับไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็พร้อมแล้วค่ะครู
โอเคงั้นไปกันได้นะครับไป
เริ่มค่ะ เดี๋ยวถามความรู้สึกครูก่อนดีกว่าค่ะ หลังจากที่ได้สอนนักเรียนคนนี้เป็นไงบ้างคะครู
ก็วันนี้ก็ดีครับนักเรียนทำได้ดีมากครับนะฮะแล้วคาดว่าพรุ่งนี้อาจจะดีขึ้นครับ
ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย
หัวใจในการถ่ายทอดเรื่องราวของกีฬาวอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็น kitesurf เลยนะตัวเนี้ย คืออารมณ์แล้วก็ moment ของ acting คนที่เล่น
นอกจากองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยที่สำคัญค่ะ เทคนิคการถ่ายทำเรามีการเซตตั้งค่ากล้องในการถ่ายยังไงคะพี่เอ
ผมจะใช้ชัดตื้นเป็นหลัก เพื่อให้ได้ภาพคมของแววตาของ สีหน้าเวลาเขาฟัดกับคลื่นพูดง่ายๆเวลาเขา take ตัวกับคลื่นขึ้นมาจากคลื่นเพื่อจะลอยตัวอะไรเงี้ยมันมี feeling แบบอีกอย่างหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะที่ภารกิจของเรายังไม่สำเร็จค่ะ แล้วก็ด้วยความที่สภาพลมไม่พอที่จะเอาร่มขึ้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้การฝึกของเราก็ทำไม่ได้ค่ะ เท่ากับว่าให้เรา อยู่รอไปอีกวันหนึ่งเพื่อที่จะรอลมในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็หวังว่าเราจะยืนบนบอร์ดได้เร็วๆนี้ค่ะ แต่ว่ายากพอสมควร
เทคนิคผมไม่ยากครับดูไอ้นี่ก่อนฮะ destination ที่จะมากับ จุดประสงค์ที่จะถ่าย อย่างวันนี้เรามาระยองนะฮะ มาระยอง มันก็จะมีทะเลเป็นองค์ประกอบนะฮะ ทะเลเนี่ยกับแดดดีๆอ่ะผมชอบที่จะใช้ polarized ก็คือตัวตัดเงาสะท้อนที่ผืนน้ำครับ งั้นเวลาเราถ่ายรูปไปเนี่ยสีน้ำทะเลมันจะสด ช่วงเวลา ถ้าถ่ายทะเลนะผม ชอบแดดแรงๆ10 โมงแล้ว9 โมงไปแล้วนะครับ9 โมง 10 โมงวันนะประมาณเวลาประมาณนี้ถ้าบ่ายก็บ่าย 2บ่าย 3เนี่ย พระอาทิตย์มันค่อนข้างได้องศากับน้ำทะเลแล้วก็เวลาเราได้รูปมาเนี่ยรูปมันจะค่อนข้างมีมิติ
วันนี้เป็นวันที่ 4 ค่ะ แล้วก็เราก็ยังคงฝึก skill ไปเรื่อยๆค่ะ ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะยืนบนบอร์ดได้ ตอนนี้คุณครูให้เราไปฝึก relaunch ค่ะ ซึ่ง relaunch ก็คือการกู้ร่มขึ้นมาจากน้ำในกรณีที่เราทำร่มตกลงไปในน้ำค่ะ จะได้กู้ขึ้นมาได้เวลาที่เราเล่นคนเดียวค่ะ
เมื่อกี้ผมได้ไปเตรียมกับครูแล้วครับ ว่าอยากได้ภาพจังหวะแก take ขึ้นแล้วกระโดดแบบกระโดดสูงเลย เพื่อจะเอามุมแบบ ไฮไลท์นะฮะเพราะว่าไอ้เจ้า kitesurf เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรฮะขั้นสูงดีกว่าฮะขั้นสูง เขาต้องแบบ take ตัวขึ้นแล้วป้าบขึ้นไปเนี่ยมันต้องเห็น feeling เลยครับว่า เป็นยังไง
หนึ่งอุปสรรคค่ะที่ยังทำให้เรายืนไม่ได้ ยืนบนบอร์ดไม่ได้ เพราะว่าครูบอกว่าตอนนี้คลื่นมัน สเปะสปะไปอะค่ะ มันทำให้การทรงตัวบนบอร์ดค่อนข้างยาก แล้วก็ถ้าเราขึ้นมาเล่นบนน้ำตื้นค่ะ สิ่งที่มันกีดขวางอยู่รอบๆเนี่ยค่ะ ก็เท่ากับว่าเพิ่มความอันตรายเข้าไปอีก ครูก็เลยบอกว่างั้นพักก่อนแล้วเดี๋ยวรอให้คลื่นสงบกว่านี้ก่อนแล้วเราก็ไปฝึกยืนบอร์ดกันอีกครั้งค่ะ วันนี้ค่ะเราก็ต้องปิดภารกิจไปด้วย การที่ยังยืนบนบอร์ดไม่ได้ <laughs> ถือว่าภารกิจของเราไม่สำเร็จไหมคะครูวันนี้
ได้ครับก็คือสำเร็จนะครับแต่เรื่องของเรื่องก็คือเวลาไม่พอคือ
ค่ะ
ขึ้นบอร์ดวันเดียวเนี่ยก็คือยังไม่พอหรอกครับอย่างน้อยต้องมีสัก2-3 วันเนี่ยจะโอเคมากเลยครับ
ค่ะ สัญญากับคุณครูทั้งสองท่านไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะกลับมาซ้ำจนสามารถโลดแล่นบนบอร์ดได้ค่ะครูวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วคุณผู้ชมนะคะที่สนใจค่ะอยากจะมาเรียน kitesurf นะคะเดี๋ยวแนนจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์คุณครูไว้ให้ด้านล่างนี้ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย
อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่กำลังฮอตฮิตมากเลยค่ะตอนนี้นั่นก็คือ Stand Up Paddle Board นั่นเองให้พี่เอพูดถึงความยอดนิยมในไทยตอนนี้หน่อยค่ะ
โอ้โหถ้ายอดนิยมนี่คือ ใน Instagram ในโซเชียลฮะใครก็ต้องอยากมีรูปนี้
อืม ค่ะ
นะฮะ
เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัย
ทุกเพศทุกวัยครับแต่เด็กก็ต้องมีผู้ปกครองใส่เสื้อชูชีพ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพื่อความปลอดภัย
อืมในจังหวัดระยองค่ะถือว่ามีสถานที่ที่น่าสนใจมากมายพี่เอคิดว่าการพาย Stand Up Paddle Board เนี่ยที่ไหนที่น่าสนใจบ้างอะคะ
ผมเคยมาสำรวจลองพายเล่นๆเรื่อยๆนะครับก็มีประแส
ค่ะ
แม่น้ำประแสแต่มันจะกว้างนิดนึงแล้วก็มีตรงเนี้ยบ้าน
อืม
สะพานรักแสมเนี่ยมันจะเป็น
ค่ะ
ป่ากงกลางแล้วก็มีเส้นทางเดิน ชมป่ากงกลางศึกษาธรรมชาติแต่ว่าวันนี้
ค่ะ
เราใครไปกลับไปป่ากงกลางก็จะเดินเดี๋ยวเราจะพายบอร์ดชมป่ากงกลางกัน
อืม ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็ได้ทราบถึงภารกิจการถ่ายภาพของพี่เอแล้วค่ะซึ่งพี่เอเนี่ยจะตั้งหัวข้อนี้ว่าชิลๆท่ามกลางสายฝนแต่ว่าอยากจะทราบถึงมุมมองในการถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้ออกมาค่ะ
ครับ
พี่เอจะมีมุมมองในการถ่ายทอดภาพออกมาอย่างไงบ้างคะ
ผมมองว่า ตอนนี้มันฝนน้ำตกอะเนาะ
ค่ะ
เราก็เอาสีสันของบอร์ดเป็นตัวดึงความสนใจ
ค่ะ
แล้วก็เอาความสดใสน่ารักของแนนเป็นตัวดึงดูด
อืม ค่ะ
นั่นแหละครับคือพึ่งธรรมชาติกับพึ่งสิ่งรอบข้าง
ช่วง On the Road ในสัปดาห์นี้ค่ะนันพาคุณผู้ชมนะคะมาชมฟาร์มกระบองเพชรที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงระดับโลกเลยค่ะและยังเป็นเจ้าของโคลนดังๆนะคะที่ได้รับความนิยมจากกลุ่มคนเลี้ยงกระบองเพชรนั่นก็คือ Copper Black Pearl แล้วก็อีกหลากหลายโคลนเลยค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฟาร์มเพชรแต้มสีนั่นเองค่ะซึ่งที่นี่นะคะจะสวยงามแล้วก็ละลานตาแค่ไหนติดตามรับชมไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับคุณไข่มุกจากฟาร์มเพชรแต้มสีแล้วค่ะคุณไข่มุกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซึ่งจุดเริ่มต้นของนักเลี้ยงกระบองเพชรค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าไม่มีใครนะคะที่จะไม่มีไม้ของเพชรแต้มสีเลยทุกคนต้องมีอย่างที่คุณไข่มุกบอกว่าต้องมีเป็นไม้สามัญประจำบ้านณปัจจุบันนี้ค่ะเพชรแต้มสียังมีการพัฒนาโคลนสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาอย่างไม่มีวันหยุดเลยอะค่ะ
<laughs>
ค่ะเรายังพัฒนากันอยู่เรื่อยๆนะคะ เรามีพันธุ์สวยๆอยู่แล้วเราก็อยากที่จะทำให้สวยกว่านั้นอีกอะค่ะเราก็จะค่อยๆพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเรื่อยๆก็จะมีสายพันธุ์ต่างๆขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะค่ะ
ค่ะ ถามคุณไข่มุกก่อนดีกว่าค่ะมีหลายๆคนเรียกว่าต่างชาติด้วยทั้งไทยด้วยเนี่ยเขายกเพชรแต้มสีให้เป็นฟาร์มที่มีไม้ยิมโนที่สวยที่สุดระดับโลกเลยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ปลื้มใจมากๆเลยค่ะเพราะว่า มีต่างชาติหลายหลายประเทศที่เข้ามานะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าอันนี้เราคือตั้งใจทำแล้วก็ทำให้คนได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
มีอีกข้อหนึ่งที่พี่อยากขอฝากนะคะคืออยากให้ทุกๆคนเนี้เลี้ยงไม้กันด้วยความรู้สึกรักเขาว่าเขาเป็นสิ่งที่มีชีวิตและเราก็มีความสุขกับการเจริญเติบโตคืออย่าเห็นว่าเขาเป็นแค่เป็น
ค่ะ ค่ะ
สินค้าอย่างหนึ่งที่เราซื้อขายกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเลี้ยงเขาด้วยความรักแล้วเราก็ทุ่มเทจิตใจให้เขาพอสมควรแล้วเราจะได้รับผลตอบแทนที่ดีอะค่ะจะมีความสุขกับเขามากๆ
อืมค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ในโซนที่สำหรับนักสะสมค่ะที่อยากจะเลือกซื้อไม้ของเพชรแต้มสีก็มาโซนนี้ได้เลย นอกจากที่ฟาร์มเพชรแต้มสีแห่งนี้ค่ะ ถ้า
อืม
แฟนๆอสท on TV ค่ะสนใจอยากจะซื้อไม้แต่อยู่ในกรุงเทพสามารถไปซื้อได้ที่ไหนคะ
ค่ะ อ๋อ คือเรามีเปิดร้านที่สวนจตุจักรวันอังคารนะคะบ่ายโมงถึงประมาณ6 โมงเย็นนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจค่ะอยากจะตามรอย on the road ของเรานะคะก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้แต่ว่าต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนใช่ไหมคะ
แจ้งล่วงหน้าคือเราจะขอให้นัดก่อนเราจะเปิดวันเสาร์วันเดียวอาจจะมีคิวอยู่เพราะฉะนั้นขอให้แจ้งล่วงหน้านัดกันนิดนึงค่ะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจค่ะอยากจะมาทำกิจกรรม water sport ที่จังหวัดระยองเนี่ยเดี๋ยวให้พี่เอ็นแนะนำกับแฟนๆอสท on TV หน่อยค่ะ
ระยองนะครับ นอกจาก water sport แล้วความหลากหลายทางธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวมีเยอะสมบูรณ์นะฮะถ้าเริ่มจาก water sport ก็ kite มี kite surf ที่เราไปถ่ายกันมาที่ประแส นอกจากมี kite surf ก็ยังมีชุมชนข้างในนะฮะ เล่น surf ก็แหลมย่านะฮะแหลมย่า Surf Shop ก็จะเป็นทั้งโรงเรียนแล้วก็ให้เช่าอุปกรณ์ แต่ส่วน SUP เนี่ย ที่ระยองเนี่ยยังไม่มี station
ค่ะ
ให้บริการ ส่วนใหญ่คนที่มาเล่นจะต้องพามาเองจะนำมาเองครับผมนะฮะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีกิจกรรมที่หลากหลายค่ะให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกได้เลยตามความเหมาะสมนะคะวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่เอนะคะที่เปิดโอกาสให้แฟนๆอสท on TV ค่ะได้ตามติดภารกิจขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้านันจะพาไปตามติดภารกิจนักเขียนช่างภาพท่านไหนอย่าลืมติดตามรับชมค่ะทางช่อง 9 MCOT HD สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ